สำบายดีดีมีแห้งครับ พี่น้อง เอฟ ซี ช่องปัญญวัฒน์ลำเพิ่น Official ครับ <coughs> บรรยากาศหลังเวทีหมอลำพี่น้อง บ้าน เนี่ยลืมอีกแล้ว โรงเรียนไตรวิทย์ไตรมิตรพิทยา อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิครับ ภูเขาที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นภูเม็งพี่น้อง ภูเม็งภูเม็ง กั้นระหว่างบ้านแท่นนี่แหละ อีกฝากฟังทางนั้นเป็น อำเภอมันจาคีรีพี่น้องมันจาคีรีโคกโพไซ ส่วนทางนี้เป็นแก่งข้อครับ แก่งข้อช่องสามหมอ เพื่อนเขาก็สิเดินทางไปแก่งข้อช่องสามหมอเขาชัยภูมิ ฝากฟังทางนั้นเด้อพี่น้องเป็น วัดป่า วัดของหลวงปู่ผางไว้พี่น้อง ย้ำสีเว้าขึ้นว่าพ่อที่ผู้ขาต้องขออภัยนั่นแหละ วัดอุดมคงคาคีรีเขตแน่ขึ้นพ่อแล้วครับ <coughs> หลวงปู่ผางจิตตคุตโต พระเกจิดังพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านคือสิหูจักอยู่เนาะครับ ชื่อเสียงเรียงน้ำเพิ่นเป็นศิษย์ องค์สำคัญของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต แม่ทัพธรรมแห่งภาคอีสาน <coughs> ลูกศิษย์เพิ่นก็มีหลายผู้หลายคน หลวงปู่ผางหลวงปู่ฟั่น โอ้หลายครับพี่น้องไล่ว่าหวาดว่าไหวครับ ที่จำได้ก็ <coughs> หลวงปู่ฟัน หลวงปู่ คำพันธ์กะเมนครับ หลวงปู่คำพันธ์ซึ่งเป็นอาจารย์ของ หลวงพ่อสุริยันนี่โคสาปัญโยนี่กะแมนเหมือนกันครับ แล้วก็หลวงปู่ผาง อยู่ฝากฟังทั้งนั้นครับเป็นอำเภอ มั่นจาคีรีโคกโพไซ มั่นจาคีรีนี่ขึ้นขอนแก่น โคกโพไซกับขอนแก่นนี่พี่น้องแม่นครับ ภูเม็ง ฝั่งทางนี้เป็นอำเภอบ้านแท่น ฝั่งสนทางนี้เป็นอำเภอบ้านฝางครับมุ่งหน้าสู่ชุมแพ บรรยากาศ ด้านหลังเวทีพี่น้อง ภูเม็งภูเม็ง ผู้ขาเคยเข้าไปอยู่ในวัดหลวงปู่ผางแต่ว่าไปสนทางพุ่นครับเลี้ยวมาจากทาง มันจาคีรีพุ่นครับมาจาก มาจากทางอำเภอพะยืน เลยมันจามากับเป็นทางเขาเห็นป้ายแบบนี้ครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตหลวงปู่ผางจิตตคุตโต นี่ครับผู้ผู้ผู้นี่แหละพี่น้องผู้เม่งนี่แหละครับ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ รถเขาเจ้าอยากมาเบิ่งน้ำบ่เนี่ยคือขี่น้ำก้นมาเนาะนี่เนาะ มันอยากออกกล้องพอดี บรรยากาศหลังเวทีหมอลำนี่ครับเวทีเฮาอยู่นี่ครับ เวทีอยู่นี่บ้านนี้ครับโรงเรียน ไตรมิตรพิทยา ทีมงานเฮาจอดรถนี่ครับ ด้านหลังเวทีพอดีเลย ได้ย่างมาเบิ่ง สันดอกพี่น้อง บรรยากาศ ห้าโมงพอดีครับพี่น้องแดดลมลมตก แดดลมลมตก วันนี้เวทีเฮาก็ ติดตั้งไปเรื่อยๆครับ ใกล้สิแล้วเสร็จแล้วล่ะพี่น้องครับแต่ว่ามื้อนี้แดดร้อนแฮง พี่น้องครับบรรยากาศทางนั้น หน้าถนนเส้นนี้เข้าไปแก้งคอครับช่องสามหมอมื้ออื่นเฮาเดินทางไปเส้นนี้ครับ คือติด งานนี่แหละพี่น้องติดโรงเรียนนี่แหละ โรงเรียนไตรมิตรพิทยานี่เวทีเฮาอยู่นี่ครับ กำลัง ติดตั้งจอ แอล อี ดี อยู่ครับพี่น้อง ไฟประดับก็ ขึ้นโค้งทัด ใกล้สีแล้วแล้วล่ะพี่น้อง บรรยากาศ ช่วงห้าโมงเย็น ไฟอันนี้มีไฟบ่เนาะคือเขียนไว้จังซี่เนาะนี่เนาะ มีไฟมันสิบ่อันตรายบ่เนี่ยไฟใต้ดินเนี่ยมันต่อมาเนี่ย ว่าหามีผู้มาเหี่ยวมายืนอยู่นี่ไหม นี่ผู้ขาก็ บ่ฮู้นำเด้อพี่น้องบ่กล้าจับคือกันเด้อนี่ โอ้ยมาไว้ทางนี้ล่ะพี่น้องย่านมีไฟไหม มันเป็นสายเปียบ่เปียแต่ว่าเพิ่นก็พันเทียบอยู่ แต่ฝั่งนั้นมันเป็น เป็นไฟใต้ดินมาครับ ถ้าบ่มีเสาหม้องนี้คือมันเสาหักเนาะ คือสิเป็นเสาหักรถเกิดอุบัติเหตุบ่ครับ ครับบรรยากาศลานจอดรถ แรงสถานที่จอดรถกว้างขวางครับ ไปอำเภอบ้านแท่นไปหนองเรือขอนแก่นครับเลี้ยวขวา บ้านแท่นเลี้ยวซ้าย บ้านแท่นตรงไปก็เป็นอำเภอภูเขียว เลี้ยวเลี้ยวซ้ายก็แก้งคอเลี้ยวขวาไปชุมแพครับเส้นนี้ โรงเรียนไตรมิตรพิทยา อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิห้วยคำมารถคือหลายแบบนี้เนาะ แต่เว้นคือบ่ค่อยเห็นรถปานใด นี่ครับเวทีเฮาอยู่นี่ครับ ช่วงข้าวแลงห้าโมงกว่าครับพี่น้องบรรยากาศเริ่มแดดอ่อนแล้ว ช่วงบ่ายนี่ออกมาบ่ได้เลยพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนเนี้ย สถานที่รองรับคน เป็นผ้าป่า ผ้าป่าศิษย์เก่าโรงเรียนไตรมิตร คาดว่ารุ่นล้านแตกคือเก่าครับมื้อแลงครับ คาดว่าคนเสียเนี่ยครับแต่พัดปูสาด มาฮอดจนเดี๋ยวนี้สาดใกล้สิเต็มเดินแล้วพี่น้องเอ้ย คักขนาด สาดใกล้สิเต็มเดินแล้ว แล้วยางข้ามถนนกันครับ รถเริ่มสัญจรหลายแล้วคนเลิกงานเนาะ ว่าคำ ผู้สิ ไปตลาดตะลี่ผู้สิกลับบ้านกลับซอง เนาะ พอกันอยู่นี่ครับมื้อแลงครับ มอดได้มองจอดดีแท้พ่อใหญ่มอด สุดยอดอีหลีอากาศร้อนครับ สาดอายะครับ กำลังขึ้นโค้งทัดติดจอครับ สาดใกล้จะเต็มเดินแล้ว บรรยากาศตอนนี้พี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี กับว่านั่ง รุ่นนั่งเป็นกำลังใจอยู่นี่แหละ ลุ้นล้านแตกว่าสั่นเพิ่นว่ามื้อแลง งานผ้าป่าศิษย์เก่า คืนสู่เหย้า ลูกจามจุรีไตรมิตรพิทยา อายะแท้แน่นอน มวนกุบเต้ยเสด็จซอดแจ้งโคโลครับ พอกันครับมื้อแลงขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน